และ
งั้น
และอย่างที่โยมถามเมื่อกี้นี้
ค่ะ
บอกอยากต้องการในปัจจุบันนี้เลยทำยังไง
ค่ะ
ทำสี่อย่าง เพราะนั้นถ้าต้องการให้ เราเนี่ย ได้ผลในปัจจุบันทันทีนะ
ค่ะ
ไม่ว่าปรารถนาอะไรจะได้ผู้เจ้าบอกว่าหนึ่งให้เธอเป็นผู้บริบูรณ์ในศีล สอง ไม่เหินห่างจากฌาน สามประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา สี่ให้สุญญาคารวัตงอกงาม สี่อย่างนี้ เธอคิดอะไรจะสำเร็จผลตามนั้นและจะส่งผลในปัจจุบันด้วยเพราะสมาธิแปดระดับเป็นสมาธิเป็นกรรมหนักที่จะส่งผลในปัจจุบันทันทีกรรมอื่นคอยไว้ก่อน นะอ่าอย่างนี้
หมายความว่า ถ้าอยากได้ทุกอย่างเนี่ย
อ่าฮะ
ให้รักษาศีล
ใช่
ศีลนี่ก็มีหลายข้ออ๋อค่ะ
ศีลห้า ศีลห้าคารวะเราศีลห้าพอละ
ค่ะแล้วก็ไม่เหินห่างจากฌานหมายถึงให้ทำสมาธิ
อ่าฮะ อ่า ทำสมาธิรู้ลมหายใจเพราะอีกพระสูตรหนึ่งพระเจ้าบอกวิธีไม่เหินห่างจากฌานคือรู้ลมหายใจแค่ชั่วลัดนิ้วมือก็เรียกว่าไม่เหินห่างจากฌานแล้ว
ค่ะ
นะ
คือแค่ช่วยลัดนิ้วมือก็ได้
อ่านี่คือพระสูตรนี้
เพราะบางคนอาจจะตกใจว่าโอ้โหจะต้อง
นะ อืม นั่งเป็นชั่วโมงหรือเปล่าใช่ไหม
อยู่กับฌานตลอดเวลาเลยหรือเปล่าถ้าจะได้ผลเดี๋ยวนี้ใช่ไหมคะแล้วก็วิปัสสนามีความหมายขนาดไหนคะท่านคะ
อ่าฮะ วิปัสสนาคือปัญญาปัญญาผู้เจ้าบอกอะไรคือเครื่องวัดปัญญาเครื่องวัดปัญญาคือการเข้าไปเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปจบแล้วแค่นี้เกิดดับเห็นเกิดดับ
ค่ะคือในระหว่างอยู่ในฌาน
ใช่
ใช้ปัญญาให้เห็นการเกิดดับ
อ่าฮะ
และสุดท้ายสุญญาคารวัตนี่อาคารไหนเหรอคะ
<laughs> สุญญาคารวัตหมายถึง อาคารหรือเรือนว่าง
ค่ะ
ที่ว่างจากผู้คน นะเรือนว่างท้องถ้ำชะเงื้อมผาป่าช้าป่าชัดที่แจ้งลอมฟางโคนไม้ได้หมดนะถ้าเราไม่มีป่ามีท้องถ้ำให้อยู่ก็เรือนที่ว่างจากผู้คนเรานั่งสมาธิภาวนารักษาศีล นะก็สมบูรณ์แล้ว โยมทำแค่สี่ข้อผู้เจ้าบอกเธอปรารถนาอะไรเอกลาภปัจจัยทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงกิตยศเธอจะได้ตามปรารถนาทั้งหมด
ค่ะ
นะ
อันนี้ก็เป็นคำตรัสของพระพุทธองค์นะคะต้องลองปฏิบัติกันดูเออท่านคะทีนี้เราก็ต้องปฏิบัติไปเราต้องอธิษฐานไหมคะเจ้าพระคุณขอให้ได้นู่นได้นี่ได้นั่น
ใช่ใช่ อือฮึ
ถึงจะได้ค่ะ
อ่าฮะ อธิษฐานหรือไม่อธิษฐานก็ได้อยู่ที่การสร้างเหตุ นะ พระศาสดาเปรียบเหมือนบุรุษคนหนึ่งต้องการน้ำมันแต่เขาเอาเมล็ดทรายมาเกลี่ยลงในรางแล้วปะพรมน้ำ แล้วมือก็คั้นเมล็ดทรายเขาจะได้น้ำมันไหมเขาก็จะไม่ได้ แต่บุรุษอีกคนหนึ่งเอาเมล็ดงามาเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำแล้วเอามือคั้นเมล็ดงา เขาก็จะได้น้ำมันเขาปรารถนาเขาก็ได้น้ำมันเพราะมือเขาคั้นเขาไม่ปรารถนาแต่มือเขาคั้นเขาก็ต้องได้น้ำมัน เพราะนั้นอยู่ที่การสร้างเหตุถูกต้องหรือไม่ถ้าสร้างเหตุถูกต้องมีความเพียร ยังไงผลต้องได้แน่นอน นะ โยมไม่อยากได้นิพพานเลยแต่ปฏิบัติมรรคแปดดีดีได้แน่นอน
อืม
นะ
นะคะก็อันนี้ค่ะบางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะมีแต่เรื่องยากๆฟังอย่างนี้ชักเริ่มน่าสนใจในการปฏิบัติมากขึ้นนะคะทีนี้ท่านอาจารย์คะเมื่อสักครู่นี้ก็ดูเหมือนกับว่าความจริงจำแค่สี่อย่างนี้ไม่ต้องจำอย่างอื่นเลย
อ่าฮะพอแล้ว
ก็สามารถที่จะทำให้เราบรรลุความต้องการในทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมในที่นี้แปลว่า
ใช่ ปัจจุบันทันที